ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคนมื้อนี้เฮาสิ
นี่ครับ ได้ต้นกล้วยมาครับพี่น้องได้ต้นกล้วยมาแล้วเขาก็สิมาฟักครับฟักเฮ็ดอาหาร นี่ครับลักษณะที่ได้ครับเป็นยำๆเลยครับ
นี่ครับ มันก็ใส่กากน้ำตาล ใส่เกลือ พอมันเค็มๆหวานๆ เอาสับสับต้นกล้วยแล้วแล้วใส่กากน้ำตาลใส่เกลือใส่เนี่ยครับอันต่อไปก็เป็นล้ำครับ นี่ครับเป็นการลดต้นทุนนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับให้งัวกินครับ นี่เขาสิเสริมโครงสร้างได้ดีมากครับ อันนี้คือกาบกล้วยสับเด้อครับพี่น้อง อืม เห็นแล้วก็ฮ้องฮ้องเราก็อยากแล้วที่นี่ เนี่ย อืม ดูครับสีสันน่าทานมาก อืม เอาเทใส่ นี่ นี่ครับใส่ลำครับใส่ลำ อืม แล้วก็คลุกคลุกคลุก ผสมครับคลุกเข้าให้เข้ากัน นี่นะครับ ห้องแล้วครับ เห็นแล้วแนวเจ้าของสิได้กินนะ นี่ ขนมมีกากน้ำตาลเอาแตะหำก็ได้ครับ เอาแตะหำกับกากกล้วยซื่อๆก็ได้ เขาที่กินดี นี่ก็ใส่เกียร์จักหน่อยครับ นี่ ครับเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง ใส่ลำ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนี่นี่
เอาตัวนั้นมา
มีกะละมังกับใส่กะละมังนะครับ เพื่อเป็นการ ให้ ทำบ่ได้หลุดรอด นี่ก็แบ่งเป็นสามส่วนพอดี มีสามโต ไทบ้านไทบ้านผมเอิ้นว่าปันพูด <laughs> ปันพูดปันพูด แบ่งแบ่งให้เท่าเท่ากัน อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมช่วงยามแลงๆ ให้เขาได้กินครับ เสริมสร้าง กล้ามเนื้อ คันมีหญ้าก็บดหญ้าใส่นำก็ได้ครับคันมี ผักเกษตรนะครับยอดยอดผักเกษตรต้นต้นผักเกษตรอิหยังซี้ก็มาปั่นบด คลุกเคล้าใส่กัน ก็ได้ครับ กินดีครับนี่ครับถามว่าเบิ่งครับนี่ พร้อมเสิร์ฟครับสิพาไปเสิร์ฟนี่ เอาเบิ่งครับนี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งเขากิน นี่ตัวนั้นก็อยากกินนำเขา ฮะ คนละคอกครับคนละคอกไปไปคนละคอกนี่ อันนี้แม่ลูกครับ นี่ นี่ อันนี้ก็บักโคกครับนี่บักโคก บักโคก นี่ก็แม่กับลูกครับอันนั้นก็แม่กับลูกกันครับ คนครับ กินตั้ง อันนี้ก็สิไปให้อีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้าย นี่ เบิ่งเขากินครับเบิ่งคนนะ ทั้งงัวน้อยงัวใหญ่กินดีครับครับ กินดีครับเออ เบียดกันญาติกันกินครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งครับนี่เบิ่งเขากินเขาชอบมาก เพราะมีทั้งหำมีทั้งกากน้ำตาล เฮ้ยมีแต่ของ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 มักครับของชอบ เป็นไงครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการลดต้นทุนนะครับในการ เลี้ยงงัวครับ ผู้ใดขี้คร้านหาหญ้าหาหยังก็ แนะนำครับ ใส่ได้ครับ ผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มอีสานบ้านโนนแคนขอบคุณและสวัสดีครับ